สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เหมาะสำหรับใครก็ตามนะครับที่ต้องการนะครับเปลี่ยนเจ้าตัวเต้ารับนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยอาจจะเก่าแล้วบ้างแล้วก็เป็นเต้ารับสองรูด้วยนะครับผม สองรูก็คือไม่มีกราวนั่นเองนะครับไม่มีสายดินนะครับแบบเนี้ยสามรูจะมีสายดินนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องการเปลี่ยนหน้ากากใหม่ด้วยนะครับเพื่อความสวยงามนั่นเองนะครับผม ก่อนเราจะเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมเราต้องดูก่อนนะครับว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนเฉพาะตัวเต้ารับแบบนี้นะครับผมเราต้องดูหน้ากากด้วยว่ามันตรงกับยี่ห้อไหมนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือถ่ายรูปไปให้ที่ร้านเขาดูนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าคุณผู้ชมเปลี่ยนทั้งชุดแบบนี้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วจะเข้ากันได้หมดนะครับเกือบทุกรุ่นที่ผมเจอถ้าเราเปลี่ยนทั้งชุดทั้งหน้ากากตัวชุดนี้นะครับแล้วก็ตัวชุดเต้ารับแบบนี้สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับซื้อมาทั้งชุดเลยแล้วก็เปลี่ยนยกแผงเลยนั่นเองนะครับผมแต่สิ่งที่คุณผู้ชมต้องเจอแล้วก็ต้องทำใจก่อนอย่างแรกเลยนะครับก็คือว่าของเดิมเนี่ยถ้าเป็นปลั๊กสองรูไม่มีกราวนะครับในตัวที่เขาเดินสายไว้เนี่ยอาจจะไม่มีสายกราวนะครับพอไม่มีสายกราวเนี่ยถ้าเกิดเราต้องเดินการเดินสายกราวเนี่ยเราก็ต้องจ้างช่างนะครับเนื่องจากว่าเราไม่สามารถเดินสายกราวจากตู้คอน sumer มาเข้ามาในที่ปลั๊กได้นั่นเองหรืออุปกรณ์มีไม่พร้อมนั่นเองนะครับแต่ถ้าต้องการเปลี่ยนให้สามารถเสียบกับตัวเต้าเสียบที่มันเป็นสามขาได้นะครับคลิปนี้ก็จะทำให้คุณผู้ชมดูว่าการถอดหน้ากากนะครับการถอดปลั๊กออกแล้วก็ถอดสายไฟเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีแค่ไขควงวัดไฟครับน่าจะควรมีติดบ้านไว้เนาะแล้วก็ไขควงที่สำหรับขันน็อตเป็นหัวแฉกนะครับผมโอเคครับตามไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนชุดนี้กันครับคุณผู้ชมก็สังเกตว่ามีไฟอยู่นะไฟพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับเป็นเป็นบอร์ดทดลองของผมเองนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเต้ารับที่เราจะเปลี่ยนของเดิมมันมีอยู่สามอันนะครับซึ่งเราสามารถเสียบได้เสียบได้สามช่องนะครับแต่ว่าพอเราเปลี่ยนเป็นแบบเนี้ย เราก็จะเหลือแค่สองช่องเท่านั้นอันนี้ต้องทำใจเนาะแล้วก็ก่อนทำงานทุกครั้งนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องเช็คก่อนว่าไฟมันอยู่ตรงไหนนะครับก่อนอื่นสังเกตก่อนนะครับว่าเจ้าตัวสายที่มันเป็นสายมีไฟนะครับหรือว่าสายลายนั่นเองนะครับตรงเนี้ยระยะตรงเนี้ยครับมันจะเล็กกว่าตัวที่เป็นสายนิวตันที่ไม่มีไฟนะครับเราก็เราเช็คก่อนว่ามันจริงไหมนะครับเราก็เช็คทุกรูเลยเนาะนะครับเช็คแล้วเนี่ยเจ้าไขควงวัดไฟมันจะมีไฟขึ้นถ้าเกิดว่ามันเป็นสายมีไฟนะเมื่อเราตรวจเช็คไฟแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็ไปลงเบรกเกอร์นะครับถ้าเรารู้ว่าเบรกเกอร์ย่อยตัวไหนคุมปลั๊กนี้อยู่เราก็ลงเฉพาะเบรกเกอร์ย่อยแต่ถ้าไม่ทราบนะครับเราอาจจะลงเบรกเกอร์ main เลยก็ได้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน แต่ว่าถ้าเราลง main เนี่ยหมายถึงว่าเจ้าตัวตู้เย็นอะไรเนี่ยมันจะดับไปด้วยนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนใช้เวลาไม่นานครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวมาดูเลยนะครับอย่างแรกเมื่อเราเช็คไฟแล้วก็ตัดไฟเรียบร้อยนะครับเราก็มาถอดเจ้าตัวหน้ากากนี้ก่อนนะครับ เจ้าตัวหน้ากากตัวเนี้ย มันจะมีร่องเล็กๆอยู่นะครับพอเราเห็นร่องตรงนี้นะครับเราก็สามารถเอาไขควงนี้ งัดขึ้นได้เลยนะครับ โอเคมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเหลือแต่ฝาคราวนี้เราก็จะเจอสกรูครับซึ่งสกรูตัวนี้ก็ส่วนใหญ่จะมีสองตัวแหละนะครับเราก็เอาไขควงนะครับ ขันมันออกมาครับ เมื่อเราขันออกมาแล้วนะครับเราก็จะเจอบล็อกที่อยู่ข้างในแล้วก็จะเจอสายไฟนะครับอของเดิมเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเจอก็จะเป็นสายสีแดงกับสายสีเหลืองหรือสายสีขาวนะแล้วแต่นะครับเมื่อกี้ เราเช็คไฟกันอยู่นะครับว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นสายลายนะครับแต่เขาต่อไว้เป็นสีเหลืองนะครับของเดิมตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไม่ต้องสนใจชุดนี้เลยนะครับเรา เราสนใจแค่ว่าตอนนี้ของเดิมสีเหลืองนะครับซึ่งผมคิดว่าตัวบอร์ดตัวนี้น่าจะต่อมาไม่ถูกต้องด้วยนะครับส่วนหนึ่ง สีเดิมเนี่ยควรจะเป็นสายลายควรจะเป็นสีแดงเนาะ โอเคแต่ว่าตอนนี้เขาเดินมาเป็นสายลายเนี่ยเป็นสีเหลืองแล้วเพราะเมื่อกี้เราวัดไฟดูนะครับสมมุติเป็นสีเหลืองนะพอเรามาเจอสายแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมก็เราจะออกทั้งชุดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถดึงสายไฟนะครับที่มันเป็นสายที่เข้ามาเนี่ยออกได้เลยนั่นเองนะครับวิธีการเอาออกนะครับถ้าเกิดเป็น เต้ารับที่มันมีสกรูขันก็ขันสกรูออกได้เลยนะครับแล้วก็ดึงสายไฟออกแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบเสียบเนี่ยมันจะมีช่องตรงนี้ครับช่องเล็กๆตรงนี้ครับเราสามารถจิ้มมันแล้วก็งัดเข้าในนิดนึงครับคุณผู้ชมแล้วก็มันจะสามารถถอดสายออกมาได้นะครับ อย่าลืมนะครับเราต้องจำไว้ด้วยว่าสายไหนมันเป็นสายไฟนะ อ่าโอเคเมื่อเราออกได้แล้วนะครับของเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ทิ้งมันไปครับคุณผู้ชม นะครับคราวนี้มาดูของใหม่กันครับ อ่าของใหม่เนี่ย เอ่อก็เราก็แกะออกได้เลยนะครับ พอเราแกะออกนะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ถูกไหมครับแต่ว่าเราไม่รู้จะขันยังไงเราก็ต้องแกะออกเหมือนกันครับก็เราก็ต้องแกะตัวหน้ากากออกนะครับตรงนี้มันมีนี้มันแกะข้างๆนะ แกะบางแบรนด์ก็แกะข้างใต้นะครับแกะข้างบนบางแบรนด์ก็แกะข้างๆนะครับก็แล้วแต่แบรนด์ไหนทำมาแกะตรงไหนนะครับ โอเคนะครับเราก็จะได้สองชิ้นนะครับก็คือชิ้นหน้ากากกับชิ้นที่เราต้องยึดน็อตนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับเราก็เอาเจ้าตัว ปลั๊กกาวของเราครับ ใส่มันเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าครับ คราวนี้เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมต่อไปนะครับเมื่อเราจำได้ว่าสายไหนมีไฟนะครับตรงนี้มันจะเขียนว่าลาย L กับ N แล้วก็กาวนะครับสังเกตไหมครับมันจะมีแค่สองสาย นะครับสายกาวไม่มีนะครับนี่เป็นข้อเสียของระบบที่ของเดิมเป็นปลั๊กสองรูถ้าเราต้องการเพิ่มสายกาวนะครับเราต้องให้ช่างเขามาลากสายกาวเข้ามาที่จุดที่เราต้องการนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าอันเนี้ยเราแค่เปลี่ยนเพื่อเป็นของใหม่เฉยๆก่อนนะนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ผมก็ไม่แนะนำนะเพราะว่าการมีระบบกาวมันจะปลอดภัยกว่าแต่อันนี้เราเหมือนกับว่ามาถอดเปลี่ยนให้ดูเฉยๆนะครับสีปัจจุบันนะครับสีน้ำตาลนะครับเป็นสายลายสีฟ้าเป็นสายนิวตันนะครับอันนี้เป็นสายเก่านะแล้วก็เป็นบอร์ดทดลองด้วยนะครับขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้เราวัดแล้วสมมุติสายนี้มีไฟนะครับเราก็เอาเข้าสายลายไปนะครับผม ส่วนสายนิวตันเราก็เข้าสายนิวตันนะครับคุณผู้ชมก็มีแค่สองเส้นแค่นี้แหละครับครับเมื่อเรา เมื่อเราเสียบสายนะครับเข้าสายเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็ใส่ขันน็อตไว้เลยครับเรามั่นใจนะครับว่าเราต่อถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ใส่ฝาก่อนก็ได้นะครับเราก็ขันน็อตได้เลยนะครับ ครับเมื่อเราขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งสองตัวที่เดิมแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไปเปิดเบรกเกอร์ที่เรา ลงไว้ตะกี้นะครับเพื่อมาเช็คอีกไฟอีกครั้งหนึ่งว่ามันเข้าไหมนะครับ เราก็เช็คดูถ้ามันเข้าเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเอาเจ้าตัวฝาเดิมที่เป็นอันนี้นะครับครอบมันใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมการเปลี่ยนก็ประมาณนี้ครับง่ายๆสามารถทำเองได้แต่ต้องระมัดระวังอย่าลืมตัดไฟนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมเช็คไฟก่อนทุกครั้งนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับเมื่อกี้ก็มีข้อบกพร่องอยู่หลายอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่าสีของสายไฟนะครับของเดิมมาตรฐานเดิมอาจจะมีที่เราต้องเจออยู่แล้วแหละบางครั้งนะครับหน้างานเนี่ยสีนะครับอาจจะไม่ตรงแต่ว่าเราสามารถเช็คได้ว่าสายไหนมีไฟสายไหนไม่มีไฟนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยสีของสายไฟสายมีไฟจะเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็สายไม่มีไฟจะเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมก็คือเป็นเรื่องของสายกราวซึ่งปลั๊กเดิมเนี่ยครับตะกี้มันเป็นสองรูนะครับที่เราเจอหน้างานจริงๆอาจจะไม่มีสายกราวมาทำให้เราไม่สามารถต่อเจ้าตัวสายกราวเนี่ยเข้าไปตัวเต้ารับที่มันเป็นปลั๊กกราวได้นะครับซึ่งสามรูมันจะมีกาวด้วยถูกไหมครับ คราวนี้พอไม่มีปุ๊บนะครับถ้าเกิดถูกต้องตามมาตรฐานจริงๆแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของทางผู้ใช้เองนะครับคุณผู้ชมเองเนี่ยก็ควรให้ช่างมาต่อสายกาวให้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันต้องเดินสายจากตู้คอน sumer เข้ามาที่ปลั๊กไฟนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมสามารถทำเองได้ก็ลองหาคลิปดูนะครับผมก็มีคลิปการต่อสายจากตู้คอน sumer เนี่ยมาเข้าปลั๊กไฟไว้อยู่บ้างแล้วนะครับผมก็ลองไปตามกันดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนปลั๊กไฟด้วยตัวเองจากสองรูเป็นสามรูหรือจากปลั๊กเดิมนะครับที่มันเหลืองแล้วนะครับอยากเปลี่ยนเป็นสีขาวให้มันสวยงามขึ้นก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปอื่นๆต่อๆไปอีกตลอดเลยนะครับผม วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ